อยู่ได้เหรอ
ได้ค่ะยืนได้
วางขวดน้ำก็ได้
ได้ไหมได้ไหม
วางขวด
เริ่มเลยนะครับ พี่เป๊กครับสาเหตุที่ ยื่นมือมาช่วย ดิว
ก็จริงๆดิวก็เป็นน้องที่สนิทอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆ Product ตัวเนี้ยจริงๆคุยตั้งแต่ดิวยังอยู่เมืองไทยตั้งแต่นานมาแล้ว ก็ นะก็ เราก็ สนิทกันมันก็ ต้องช่วยกันธรรมดา
อืมอย่างวันพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเขายังเป็นพรีเซนเตอร์ของเราอยู่ตอนนั้นมันมีวิธียังไงจัดการมันครับ
ก็ได้แต่ให้กำลังใจครับเพราะว่าเราก็ เห็นน้องเขา เจอปัญหาเยอะ จะไปซ้ำเติมก็ไม่รู้จะใช่ไหมเพราะสนิทกันไงก็ต้อง เอาใจช่วยเขาอะแล้วก็ทำอะไรได้ก็ ทำให้น้องเขามีทาง
อย่าง
ที่จะ มีวันนี้ได้
อืมเพราะในหลายๆผลิตภัณฑ์เขาอาจจะยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์แต่ทำไมพี่เป๊กยัง
ไปต่อกับน้องดิว
ไปต่อกับดิวอริสราและเชื่อมั่นในตัวน้องครับ
คือเราก็ ไม่รู้สิมันจะไปยกเลิกยังไงล่ะเราก็รอเวลาวันหนึ่งให้ ให้น้องเขาเคลียร์ตัวเองให้ได้มันก็ทำกันต่อไปได้มันเพราะว่า คนเรามันทำผิดแล้วมันก็แก้ไขตัวเองได้นะผมว่ามันไม่ได้ต้องผิดแล้วต้องตายไปเลย
อืม
แล้วพี่เป๊กประ จัดการกับแบบ ประสานทุกฝ่ายยังไงบ้างช่วยที่ช่วยดิว
ก็พยายามคุยให้ทุกคนเขามั่นใจในตัวดิวนะครับว่าคือกลับมาก็คงยังจะมีคนที่ support ดิวได้อยู่เพราะว่า โอเคแหละกระแสส่วนหนึ่งอาจจะ ลบไป แต่ก็ยังมีกระแสบางบางส่วนที่ยังยังรักดิวอยู่ก็ยังมีเยอะก็ ก็ให้น้องกลับมาได้เคลียร์ตัวเองในในประเทศ เราเองมันน่าจะง่ายกว่าที่น้องเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะ หาเงินมาใช้ หนี้คงลำบาก
อืม ก็คือเอาชื่อเราไปเป็น
ไปการันตี
จะจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่จะพูดใน การที่เราแบบว่าใช้ ผมเองก็รู้จักกับ
ทุกๆคน
ทุกๆคนอยู่แล้วก็ใช้ความเป็นเป็นเราคุยเขาก็อาจจะแบบเออเขาก็อาจจะ
connection
มั่นใจมากกว่าที่ดิวพูดคนเดียวอะไรแบบนี้ครับเราก็ รู้ว่าน้องกลับมาก็น่าจะ มีโอกาสที่จะทำงานใช้หนี้ใช้อะไรได้หมด เร็วขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศก็ ทำอะไรลำบากก็เห็นเห็นเห็นอยู่
แสดงว่าการที่พี่เป๊กยื่นมือเข้ามาช่วยคือทำให้ดิว ตัดสินใจกลับมาเมืองไทยเร็วขึ้นมีส่วนไหมครับ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เขากลับมาไม่ได้ก็เพราะยังยังตกลงกับทางทาง
เออ
เจ้าหนี้ไม่คู่เจ้าหนี้ไม่ได้
อืม
แต่พอเราได้ประสานเนี่ยปุ๊บมันก็ก็เข้าใจกันมากขึ้นครับ ก็ก็ โอเคแหละ
อืม วันนี้ได้เห็นเขามาพูดความในใจพี่เป๊กรู้สึกไงครับในฐานะพี่ชาย
มาพูด
คือเรารู้อยู่แล้วว่าดิวเขาก็รอวันนี้นะครับ วันที่กลับมาแล้วทุกคนให้โอกาสเขา เดินใหม่
อืม
ก็ก็เราก็หวังว่า มีคนที่จะช่วย support น้องให้ ผ่านตรงนี้ไปได้
อืม
นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ ทำอะไร โดยที่ไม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 ่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผิดพลาดอ่ะ
ผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ยั้งคิดหรืออะไรเงี้ยก็ ให้มันผ่านไปเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำร้ายใคร จนเสียหายที่มันจะกลับมาทำให้ ดีไม่ได้ครับผมมองอย่างนั้น
อืมมีมีอะไรที่พี่เป๊กบอกกับดิวส่วนตัวไว้ไหมคะหลังจากเขายอมที่จะเริ่มต้นใหม่
คือก็ ก็ให้กำลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า ทุกคนแหละมันก็มีการทำพลาดกันได้ในทุกๆเรื่องแหละผมว่านะมันก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็พลาดไปซึ่ง ซึ่ง เมื่อคนทำพลาด ล้มก็ไม่น่าข้ามถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่ารุนแรงสักขนาด ไปฆ่าใครตายอะไรแบบนี้
อืม
แต่พอเขากลับมาสิ่งที่ดิวคิดไปเองมันกลับ ตรงกันข้ามเพราะว่าคนก็รอให้กำลังใจแล้วรอจะช่วย support ตรงนี้พี่เป๊กดีใจกับน้องสาว
ก็ดีใจครับดีใจมากครับก็น้องถ้าเขาน้องเขาเดินได้เราก็ ดีใจเพราะว่าก็เหมือนกับทำให้น้องที่สนิทกับเราคนหนึ่ง
อืม
ก้าวข้ามผ่านปัญหา
อืม
ให้ได้เร็วๆครับ
ค่ะ
อืม หลังจากนี้น้องกับแบรนด์จะร่วมงานหมายถึงว่ากิจกรรมในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกันยังไงบ้าง
กิจกรรมในอนาคตเหรอก็ ต้องค่อยๆให้น้องเขา ปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ นะ ไม่ได้อยู่บ้านเมืองไทยมานานก็อาจจะ ต้อง ฟื้นตัวนิดหน่อย
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินไม่ชิน
อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่พี่พี่เป๊กขา
อีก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 เรื่องหนึ่ง เรื่องเรื่องข่าวปลอมของ
เรื่อง ข่าวของน้องลียาที่พี่เป๊ก
น้องลียาพี่เป๊ก ข่าวปลอม
พี่เป๊กเอาอะไร
พี่พี่เป๊ก
มันมันแรงมากไหม
อยากบอกอะไรกับคนที่ พูดไม่จริงพี่เป๊ก
คือเรื่องข่าวลียาเนี่ยมันต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ เราตัวเราเองอ่ะโดนข่าวแบบนี้มา เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเฉยๆ แต่วันนี้พอมาเป็นลูกเราที่แบบว่าไม่รู้ อิโหนอิเหน่ด้วยอายุสิบหก สิบห้า สิบหกเองแล้วมา มา ทำแบบนี้ผมว่ามันมันมากเกินไปนะ ก็ นั่นแหละคือ พูดไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็คงแบบ รู้เวรกรรมคงมีจริงบ้างเรื่องพวกนี้
พี่ตามหาต้นตอตอนนี้
อืมก็ เดี๋ยวจะตั้งจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของของ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาดีกว่าครับ
อ๋อแสดงว่ามีการ ใช้กฎหมาย มาช่วยไหมคะพี่เป๊กคะ
ก็ อยู่ใน
กระบวนการแสดงว่า
กระบวนการการในการคิดในสมองอยู่
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันนะเรื่องพวกนี้มันเราก็รู้อยู่ว่ามันมันมีตัวตนแหละแต่มันก็หายากแต่ว่า ก็รอเวรกรรมมาจัดการแล้วกันพวกมึงไง เล่น เล่นเด็กมันเล่นเราไม่เป็นไรนะคือมันเล่นแบบว่า
ลูกเรา
ลูกเราหรือว่าเด็กๆที่ไม่ ยังไม่รู้เดียงสาเลย
ฮะ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะมันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะมัน แล้วเป็นอะไรเป็นเว็บพวก ไม่ดีอ่ะเป็นเว็บอย่างนั้นแล้วก็มามาเอา
อ่า
ลูกเด็กๆที่เขากำลังจะเติบโตไปในทางที่ดีมาทำเสียหายแบบนี้มันมันไม่ถูกต้อง
อืมตัว
ตัวน้องว่ายังไงบ้างครับกับสิ่งที่
ตัวน้องเขาก็ ไม่ค่อยได้ รู้ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเว็บอย่างนั้นคืออะไรอะไรแบบนี้ก็ เราก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นให้น้องเขาเข้าใจ อีกแบบหนึ่งว่าเออถ้าเกิดว่ามัน โตขึ้นมาแล้วมันมีชื่อเสียงจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้มันมันก็ต้องเจอแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปครับ แต่ต้องบอกว่า ไอ้คนที่มันคิดทำแบบนี้มัน นิสัยไม่ดี ชั่ว เลว
เออ
มึงต้องเดี๋ยวต้องนะ
ต้องจัดการ
จัดการ
การให้เด็ดขาด
เด็ดขาด
ก็ถ้าเจอก็นะ เจอ
เด็ดขาดเลย
ก็ ไม่อยากให้
พูดได้ครับ
ถ้าถ้าเจออยากบอกอะไรคะพี่เป๊ก
ฮะ
ถ้าเจอเขาเนี่ยอยากบอกอะไร
ก็ไม่ก็อยากให้คิดว่าถ้าเป็นลูกพวกมันเองแล้วมันจะคิดยังไงเพราะว่า เออ
เออ
ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของพวกเขาที่ทำอ่ะ
อืม
ที่ทำอ่ะมึง มันทนไม่ได้หรอก
อืม
ก็ เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึก ไม่ดีมากๆครับ
อืม
เพราะว่าลูกเราก็ เด็กอยู่เลย
อืม
ถ้าอายุยี่สิบกว่าอะไรยังว่าไปอย่าง
อืม
อายุสิบหกมึงท้องสามเดือนแล้ว
อืมอืม
ทุเรศ
อืม
แล้วอีกอย่างก็รู้ว่า นะ เราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันยังทำแบบนี้
มันหยามมันหยามกันมันหยามมันหยามกันนิดนึงเนาะพี่เป๊ก
ผมไม่ต้องไปกลับไปก
พูดแล้วแบบมันโมโหเป็นลูกใครใครก็โมโหครับเชื่อผมเถอะ มึงไปลองทำกับลูก พี่หนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มเฉลิมบ้างไป
เออ
จะได้รู้เร็วๆหน่อยว่าเป็นยังไง
แต่ละคน
มันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่อ่ะแล้วมาพูดแบบนี้มันทุเรศเสียหาย
แสดงว่าพี่เป๊กมั่นใจว่าในกระบวนการทางกฎหมายสามารถตามตัวเจอ
ต้องจัดการนะ
ผมไม่รู้นะผมก็ไม่อยากพูดตอนนี้แต่ว่านะเวรกรรมมัน เห็นเห็นอยู่มัน เดี๋ยวนี้มันติดจรวด
ค่ะ
อย่างเร็วเลย ในทุกๆเรื่องที่เห็นเห็นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นในพวกนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่
อย่างเมื่อกี้บอกว่าบอกลียาแล้วเขามีเขาบอกยังไงบ้างหรือว่าเขามีเกราะป้องกันยังไงบ้างหรือว่าเขารับได้ไหมครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เขา เขารับได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้มากมายมีแต่ เพื่อนๆส่งมา
ถาม
ถามหัวเราะอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไอ้คนคิดมากคือ
แม่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้มันไปถึงพวกเรามากกว่าที่จะไปพวกเด็กๆอ่ะ อืม คืออย่าดีกว่าคือถ้าจะทำมาทำกับพวก พวกเราอ่ะยัง ยังโอเครับได้นะเพราะว่า เออเอาเราไปเอี่ยวกับเว็บไปผับไปอะไรพวกนี้มันยังคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อ่ะ แต่มันแค่เอามาเอาเด็กมาขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเว็บชื่ออะไรแบบเนี้ย แค่นั้นเองอ่ะ
มันแย่
มันแย่มันไม่มีเขาเรียกอะไรปะ จะพูดศีลธรรมก็ ศีลธรรมก็ไม่เต็มปากอีกนะยิ้มอะไร เดี๋ยวนี้ศีลก็ไม่รู้ยังไงอะไรเนี่ยงง
อ่ามีอะไรจะฝากบอกเขาไหมครับ
ก็ฝากบอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยแบบนะหาวิธีการอื่นที่จะโฆษณาดีกว่า ก็จะทำก็อย่าทำกับเด็กทำกับคนที่เขา มีอายุหน่อย เด็กอายุสิบห้าสิบหกไปทำแบบนี้มึงเนี่ยแม่งนิสัยไม่ดี
เจ็บจริง
โอเคครับ
กินบะหมี่มาเฟียดีกว่า
กินบะหมี่มาเฟียดีกว่า คาโบนาร่ากำลังจะออกนะ
เออ
ดีว่าดีว่า
รู้จักไหมบะหมี่มาเฟียบอก
เออเดี๋ยวจะเอาบะหมี่มาเฟียไปให้ถึงบ้านนะ
หมายถึงคนทำใช่ไหมคะ
ใช่
ไปช่วยกันทำ
ไอคนที่เขียนเนี่ย
วิธีการทำ
เออแม่งโอเคแล้วครับ
พี่เป๊กพี่เป๊กขอขอขอรูปหนึ่งครับผม